น้องชายเล็กน้องชายสัน้นน้องชายหดไม่แข็งไม่โดปุกปั้นยังไงก็ไม่ตั้งทำกิจกับแฟนก็หลังเร็วมาทางนี้ค่ะนี่จ้ะบาลานซ์มาส,สาดออยออยนวดเพิ่มขนาดใครที่มีปัญหาจูเล็กจูไม่ตัง้งจูสัน้นหมดความมั่นใจไม่กล้ามีอะไรกับแฟนเขินอายไปหมดเลยใช้ตัวนี้ง่ายๆเลยทาทุกวันเช้าเย็นใหญ่ขึ้นอึดขึ้น ทนขึ้นถึกขึ้นแข็งตั้งโด่แน่นอนนี่ฮะจะเป็นออยแบบนี้แบบนี้เลยทาเข้าไปทาเข้าไปเช้าเย็นเพิ่มขนาดขึ้นแน่นอนทาวนไปค่ะทาวนไปเจ็ดวันเห็นผลแน่นอนลำแน่นแน่นคือเส้นเลือดนี่ปูดปูดขึ้นมาแบบปุดปุด วแล้วคือปลอดภัย100%เซเพราะว่าเป็นสูตรที่คิดค้นโดยเภสัชกรก็เป็นสมุนไพรธรรมชาติ100%เพราะฉะนั้นแล้วใช้ได้ทุกวันทาเข้าไปบำรุงภายนอกไม่มีผลอันตรายต่อร่างกายใหญ่ขึ้นอึดขึ้นถึกขึ้นบอกเลยว่าแฟนต้องรักต้องหลก ใช้เหอะอยากให้ลองมันดีจริงถ้าใช้แล้วไม่เห็นผลการันตีจะ้ะยินดีคือเงิน2เท่ามาค่ะอยากใหญ่อยากถึกอยากทนอยากแข็งอยากตั้งอยากโดโปรเฉพาะวันนี้เท่านั้น990บาทเองนะจ๊ะพี่จ๋าไม่แพงนะถ้ามีปัญหาต้องใช้แต่ว่าถ้าดูคลิปนี้เราลดให้ไปเลยค่ะ300บาทเหลือเพียง690บาทซื้อ2แถม1อ่ะ จัดโปรให้ไปเลยอยากจะให้ใหญ่ขึ้นจริงอะสั่งเข้ามาค่ะรับประกันความสิ่น